เรามาดูจักรเย็บผ้านะครับถ้าเกิดเราเสียบไฟ ผิดเส้นหรือไฟเข้าผิดสายอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่จักรเย็บผ้านะครับ อันนี้ เป็นระบบเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้ใช้มอเตอร์ใหญ่นะครับ จักรเย็บผ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ไฟนะครับ อันนี้ เสียบผิดทางนะครับอันนี้เสียบถูก ผมจะลองเสียบผิดทางให้ดูนะครับ เสียบไฟนะครับตอนนี้ไฟเข้าแล้ว แต่มอเตอร์เรายังไม่เปิดเราเปิดมอเตอร์นะครับ เปิดมอเตอร์ เปิดมอเตอร์ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ พวกมอเตอร์เนี่ยมันจะมีไฟนะมันจะมีไฟสังเกตดูไขควงผมนะครับ เนี่ยมันจะมีไฟ ตรงไหนก็มีไฟครับเพราะมันไฟ ที่มอเตอร์นะครับมันก็จะต่อมาเรื่อยๆนะ เพราะตัวตรงนี้ง่ายที่สุดนะครับ ผมจะลองวัดดูนะครับว่ามันต้องใช้มิเตอร์นะครับมิเตอร์ วัด ดูว่ามันกี่โวลต์ อาจจะมีมัน นี่ครับ ไฟรั่วแดงๆนี้ตอนนี้ 35.3 โวลต์นะครับ จาก 220 ที่รั่วอยู่นี่ 35.3 โวลต์ก็ทำให้เรารู้สึกได้นะครับถ้าเรา เหยียบในพื้นที่เปียกนะครับ สังเกตดูไฟเนี่ยครับมันจะแดงเลย แต่ก็ 35 โวลต์ AC นะครับแต่ถ้าเป็น 220 มันจะแดงกว่านี้ครับผม จากนั้น เราปิดก่อนคราวนี้เราลองมาสลับ ในทางที่มันถูก อันนี้คือถูก ครับ เราก็ลองมาเปิด เรามาดูที่ตรงนี้ ไม่ขึ้นนะครับไฟไม่ขึ้น ครับ ไฟไม่ขึ้นนะ เราลองใช้มิเตอร์วัดดูว่ามันยังลุกมี รั่วกี่โวลต์ ก็ยังมีไฟรั่วอยู่ 16 โวลต์ AC นะครับ แต่ว่าไขควงนี้ วัดไม่ขึ้นนะครับนะว่าอาจจะ ขาตรงนี้มันอาจจะแตะพื้นนะครับมันอาจจะเป็นลงส่วนที่มันลงง่ายที่สุดนะครับ ก็ ยังปลอดภัยอยู่ครับ ถึงเราไม่ต่อสายกาว วัดไม่ขึ้นนะครับ ก็คือ เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยเราก็ต้องจำไว้นะครับว่า ตรงนี้มันถูก ทำให้ไฟรั่วน้อยเราก็จะหาอะไรทำตำหนิไว้ อย่างนี้ผมใช้ลิควิดนะครับ ระบายไว้เวลานั้นก็บอกคนที่เขาใช้เนี่ยให้เขาเอาด้านนี้ขึ้นนะครับ จะได้ไฟรั่ว น้อยลงนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ อันนี้จักรเย็บ อันนี้จักรโพงนะครับเหมือนกันนะครับถ้าเราเสียบไฟผิดสายมันก็จะมีไฟรั่วนะครับ มันทำให้อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ จักรโพ้ง ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เราก็จะมาดูว่ามันจะมีมอเตอร์นะครับมอเตอร์จักรเล็กๆนะครับ ก็ใช้วิธีเสียบปลั๊กนะครับ นี่ปลั๊กมันก็จะโยงมาตรงนี้นะครับเป็นสาย ถ้าเราเสียบ ปลั๊กเนี่ยมันสามารถเสียบอย่างนี้แล้วก็เสียบอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเราเสียบไม่ถูก เหมือนกับไฟมันจะมีสาย ลายกับสาย เอ็นนะครับก็คือ ไฟวิ่งมาเข้าเครื่องจักร แล้วก็วิ่งกลับนะครับ มันจะมีสองเส้นบางทีเราป้อนไฟผิดเนี่ยมันก็จะมีผลอะไรอันนี้เสียบปลั๊กนะครับ เรามาดูถ้าเราป้อนไฟผิดนะครับ เราจะเห็นว่า มันจะมีไฟแดงๆตรง ไขควงวัดไฟนะครับ ควงแดงๆแล้วก็มันจะลามมาทั่วเครื่องเลยครับ อันนี้ก็จะมี ไฟแดงๆนะครับ เราจับอาจจะไม่รู้สึกนะครับเพราะมันรั่วไม่เยอะ ไฟทั้งหมดมัน220แต่ตัวนี้มันอาจจะรั่วแค่อยู่ประมาณ30นะครับก็ยังไม่มีผล แต่ถ้าเรา ค่าต้านทานในตัวเนี่ยน้อยลงเช่นเราไปเหยียบตรงพื้นที่มีน้ำเนี่ยมันก็จะรู้สึกนะครับรู้สึกว่าไฟดูดแต่ก็ดูดไม่แรงนะครับ อย่างเราตัวแห้งๆเราก็จะมีค่าต้านทานอยู่ระดับหนึ่ง ก็จะไม่รู้สึกนะครับ ก็จะเห็นไหมก็จะมีไฟแดงๆนะครับ เราเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่ามัน ค่าเท่าไหร่ที่มันแดงๆนะครับ อันนี้ก็จะดูว่าไฟวิ่งกลับ ใช้มิเตอร์วัดครับ อันนี้ จี้ นะครับ มันจะเป็นไฟอยู่ประมาณ 31.7 DC นะครับ โอ้ย AC ไฟบ้านนะครับแต่จับก็ไม่เป็นไร ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ หลายท่านนะครับ ลองเอาไปปรับใช้งานเพื่อความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ